ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่รับชมนะครับช่องสมเกียรตินะครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับการเก็บผลผลิตสวนหอมนะครับวันนี้ก็ได้เก็บหอมนะครับเป็นวันแรกนะครับก็ถือว่า เก็บได้เยอะนะครับประมาณ10 ถึง 20 เม็ดนะครับก็ถือว่าทำรายได้เป็นอย่างดีนะครับวันนี้นะครับอาจจะมาช้านิดนึงนะครับเนื่องจากว่าติดอบรมนะครับช่วงนี้อบรมบ่อยนะครับทั้งสัปดาห์ก็เลยไม่มีเวลาลงมาสวน นะครับบางทีก็หญ้าก็ขึ้นเต็มละ นะครับแต่ถ้าใจรักนะครับค่ำแค่ไหนก็จะมานะครับวันนี้ช่วงเก็บผลผลิตนะครับช่วงนี้ก็ต้อง มาช่วยพ่อแม่หน่อยนะครับ ช่วงนี้ท่านก็ทำงานหนักนะครับ ก็เราก็ไม่ค่อยมีเวลาได้มาช่วยนะครับช่วงนี้ก็ติดอบรมนะครับที่โรงเรียนเยอะนะครับก็ได้มาในรอบค่ำนะครับก็พาท่านผู้ชมนะครับ มาดูสวนนะครับดูสวนหอม นะครับ แต่วันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยจะให้ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมเนี่ยได้ เห็นนะครับว่านอกจากหอมแล้วนะครับนอกจากหอมที่ปลูกแล้วนะครับ มีการปลูกอะไรอีกบ้างนะครับพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ทำรายได้เป็นอย่างดีในช่วงนี้นะครับ ขายในตลาดคลองถมเนี่ยบ้านโคกลายเนี่ยถือว่าขายดิบขายดีนะครับลูกค้าก็ถามหาเป็นอย่างดีนั่นก็คือมะเขือเปราะนะครับวันนี้นะครับครูต้อมเนี่ยจะพามาชมนะครับ สวนมะเขือเปราะนะครับหลังจากที่เราชมสวนหอมไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับสวนมะเขือเปราะนะครับว่ามะเขือเปราะเนี่ยจะสวยขนาดไหนและโตขนาดไหนแล้วนะครับหลังจากที่ลูกค้านะครับถามหาเสียเหลือเกินนะครับมะเขือเปราะขาดตลาดมากช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับเดี๋ยวครูต้อมพาไปชมฝั่งโน้นนะครับก็อยู่ใกล้ๆนี้เองนะครับไปกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นบวบเหลี่ยมนะครับบวบเหลี่ยมก็ถือว่ารกมากนะครับหลังจากที่1 สัปดาห์นะครับไม่ได้มาสวนเลยนะครับ ก็ถือว่ามีแต่หญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับแต่ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ ผลผลิตก็กำลัง เก็บนะครับเก็บผลผลิตนะครับในทุกๆสัปดาห์นะครับ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับบวบเหลี่ยม มาแล้วครับเดี๋ยวจะพามาชมนะครับ อันนี้จะเป็นสวนมะเขือเปราะนะครับ สวนมะเขือเปราะสวยมากเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ อันนี้ก็ปลูกไว้เยอะมากเลยนะครับไว้รองรับลูกค้า ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เวลาเก็บผลผลิตเนี่ยก็ถือว่าได้เยอะนะครับ ส่วนมะเขือเปราะนะครับ ที่ปลูกนะครับ ก็จะเป็น มะเขือเปราะ พันธุ์คางคกนะครับเป็นพันธุ์คางคก นะครับ จะออกลายๆเขียวๆนิดนึงนะครับ หลังจากลูกค้าถามหาเสียเหลือเกินนะครับ มะเขือเนี่ย ขาดตลาดมากเลย วันนี้ก็ถือโอกาสเลยนะครับมารีวิวให้ชมเลยว่า สินค้ามีแน่นอนนะครับ มีรองรับแน่นอน และออกเยอะด้วยนะครับผลผลิตไม่ใช่ธรรมดาปีนี้ถ้าปลูกเยอะขนาดนี้ ออกครั้งละเป็นเข่งสองเข่งเลยนะครับ อันนี้ก็ ภาพรวมนะครับ มะเขือเปราะ นะครับ ก็สวยนะครับ เดี๋ยวอีกสักประมาณสัก2 สัปดาห์นะครับก็จะมารีวิว นะครับให้ชมอีก ครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูต้อมม่วงลายฟิล์มนะครับก็จะขอจบการรีวิวนะครับ สวน มะเขือเปราะนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับจะมีการรีวิวสวนข่านะครับแล้วก็รีวิวสวนกล้วยนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ